สวัสดีครับนี่ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่สตาร์บัคนะครับ ทนายชอกำลัง ถ่ายภาพแต่ไม่ได้ถ่ายผม ถ่ายคนฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงข้างหลังผมครับ ดูความเหินของทนายนะครับ บ้า
ไม่ได้มุมมองครับเขาไม่ยอมหันหน้ามา
ทำไมอ่ะ
ก็เขาไม่ยอมหันหน้ามา
เขาไม่ยอมหันหน้ามาเพราะว่า
จะไปรู้ หันหน้ามาไม่ทัน
เสียดายไหมครับ
เสียดายมาก
อีกรอบนึงเหรอครับ ครับครับได้ครับ อะไรนะ อ๋อโอเคครับขอโทษครับขอโทษครับ แม่ คราวนี้เราก็สนับสนุนโดย กาแฟ ยี่ห้ออะไรเราไม่รู้นะครับเราจะไม่บอก
เราจะไม่บอก
ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ
เอาละครับไม่ปิดหน้าเลยครับ
ไม่ปิดเลยนะครับ
ไม่ได้มุมเลยครับ
ครับวันนี้เราจะมาล้วงลับตับแตกกันนะครับ
ล้วงว่า ในใจผมมีแต่น้องแนทครับ
น้องนัทจริงเหรอครับ
จริงครับ
นี่คุณพูดจริงป่ะครับ
ผมพูดจริงครับ
แล้วจริงหรือไม่ครับ ที่เขาว่าตอนคืนคุณชอบไปทำอะไรในห้องน้ำจริงหรือไม่ครับ
ไม่จริงครับ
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 ไม่จริงแน่นะครับ
ไม่จริงครับผมจะไปทำอะไรในห้องน้ำ
แล้วจริงหรือไม่ครับที่เขาว่ากันว่าคุณซ่อนหญิงไว้หลังบ้านครับจริงหรือไม่ครับ
ไม่จริงผมจะซ่อนทำไมหลังบ้านถ้าซ่อนผมซ่อนไว้ในห้องสิครับ
แล้วเสื้อผ้าที่เขากองอยู่บนเตียงเหรอครับ
ไม่
ที่เขาเปิดแคมป์ฟอกกับปานคุงเหรอครับปานคุงบอกว่า
อันนั้นเป็นราวแขวนเสื้อ
อ๋อราวแขวนเสื้อแต่เห็นแขวนเสื้อในไว้อยู่นะครับ
เสื้อในไม่มี
อ๋อไม่มีนะครับผม
อย่าใส่ร้าย
อย่าใส่ร้าย
ในใจ
คาร์ด
ครับ